ตลาดหุ้นไทยปิดตลาดเช้า ด้วยดัชนีเซ็ตที่ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดหกหก จุดลดลงถึง เจ็ดจุดแปดหนึ่ง จุดหรือลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนสำหรับนักลงทุนทุกคนที่กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจ แต่มาดูกันว่าหนึ่งวันนี้จะนำมาซึ่งโอกาสหรือความท้าทายอย่างไร ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าจะหาข้อมูลที่เชื่อถือได้และเข้าใจง่ายมาจากไหน ในบทความนี้เราจะพาคุณสำรวจ Thunhoon ซึ่งเป็นแหล่งข่าวการลงทุนที่ครอบคลุม และน่าเชื่อถือมากที่สุดแห่งหนึ่งแต่อย่าเพิ่งรีบสรุป เพราะนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป Thunhoon คือสำนักข่าวอิสระที่ทุ่มเทให้ข้อมูลข่าวสารหุ้นกองทุนประกัน และการลงทุนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคการเงินส่วนตัวภาษี และวิธีการจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพจุดแข็งของเราไม่ได้อยู่แค่การนำเสนอข้อมูลแต่ยังรวมถึงการสรุปเนื้อหาที่ซับซ้อนให้กลายเป็นคำอธิบายที่ง่ายดายพร้อมแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้อ่านทุกคนรวมถึงมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจคุณสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตล่าสุดได้ทุกวันจากทีมงานมืออาชีพของเราที่ไม่เพียงแต่ลงทุนเวลาในการวิเคราะห์แต่ยังใส่ใจในรายละเอียดเพื่อช่วยคุณก้าวหน้าในโลกการเงิน สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับดัชนีเซ็ตมันคือดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่สะท้อนมูลค่าหุ้นของบริษัทจดทะเบียนกว่า เจ็ดร้อย แห่งถ้าดัชนีลดลงอย่างวันนี้ก็อาจบ่งบอกถึงความกังวลเรื่องเศรษฐกิจหรือข่าวลบจากภาคธุรกิจต่างๆตัวอย่างเช่นหากมีข่าวเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นหรือความไม่แน่นอนในตลาดโลก มันอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาหุ้นและการตัดสินใจลงทุนของคุณนี่เป็นเหตุผลที่การติดตามข่าวสารอย่าง Thunhoon ถือเป็นสิ่งสำคัญเพราะเราช่วยแปลข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้ง่าย ในภาษาอังกฤษ Thunhoon แปลว่า Independent Investment Newsroom ที่มุ่งมั่นเปลี่ยนเสียงรบกวนของตลาดให้กลายเป็นข้อมูลที่ชัดเจนและนำไปใช้ได้จริงเราครอบคลุมหุ้นกองทุนประกันหุ้นคงที่และเศรษฐกิจมหภาคโดยรวมผสมผสานระหว่างการวิเคราะห์พื้นฐานและเทคนิคบรรณาธิการของเราสรุปผลประชุมรายได้ติดตามการหมุนเวียนของภาคอุตสาหกรรมและแปลกระเบียบใหม่ๆให้เป็นภาษาที่นักลงทุนเข้าใจง่ายคุณจะพบคำอธิบายที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลสรุปข่าวเช้าและคู่มือการศึกษาในการสร้างพอร์ตและจัดการความเสี่ยงแต่ที่น่าสนใจคือแต่ละ บทความของเราให้ความสำคัญกับความชัดเจนความโปร่งใสของแหล่งข้อมูลและคำแนะนำที่ใช้งานได้จริง เพื่อให้ทั้งมือใหม่และนักลงทุนที่มีประสบการณ์สามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลรองรับนอกจากบทความเรายังเผยแพร่อินโฟกราฟิกส์และวิดีโอสั้นๆเพื่อเน้นตัวเลขสำคัญปัจจัยกระตุ้นและสถานการณ์ต่างๆเป้าหมายของเราง่ายๆคือช่วยให้คุณโฟกัสที่สิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดและสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับผลตอบแทนในระยะยาว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการที่ Thunhoon เป็นแหล่งข่าวอิสระอาจทำให้เกิดข้อถกเถียงบางประการบางคนเห็นว่าข่าวอิสระช่วยให้ข้อมูลเป็นกลางและไม่ถูกครอบงำแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจขาดความลึกซึ้งจากมุมมองสถาบันใหญ่คุณคิดอย่างไรความอิสระในข่าวการลงทุนคือจุดแข็งหรือจุดอ่อนจริงๆแต่มาดูกันว่าการนำทางเว็บไซต์ของเราจะช่วยให้คุณค้นหาข้อมูลได้อย่างไร ใช้เมนูนำทางเพื่อสำรวจหมวดหมู่หลักของเรา ข่าวล่าสุด https colon slash slash Thunhoon com slash category slash new ที่อัปเดตทุกเรื่องด่วน Thunhoon โฟกัส https colon slash slash Thunhoon com category e ศูนย์ b แปด เก้าเจ็ด e ศูนย์ b แปด b หนึ่ง e ศูนย์ b แปด เก้าเก้า e ศูนย์ b แปด ab e ศูนย์ b แปด b แปด e ศูนย์ b เก้า แปดเก้า e ศูนย์ b แปด เก้าเก้า โฟกัส สำหรับข่าวที่เกี่ยวข้องกับหุ้นไทย โดยตรงบทวิเคราะห์เด่น https colon slash slash Thunhoon com slash category slash special news ที่ให้มุมมองลึกกองทุนประกัน https colon slash slash Thunhoon com slash category slash fund ขีด insurance เพื่อคำแนะนำในการลงทุนประเภทนี้และคริปโต https colon slash slash Thunhoon com slash category slash crypto สำหรับโลกดิจิทัลเงินตราหน้าเรื่องต่างๆ จะจัดกลุ่มเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง และให้การเข้าถึงเอกสารเก่าๆ ได้อย่างรวดเร็วขณะที่หน้าป้ายกำกับ จะนำเสนอการเจาะลึกหัวข้อต่างๆ เช่นปันผลคุณภาพรายได้และความเสี่ยง ด้านนโยบายแต่ละหน้าเรื่องใช้หัวข้อ เอช หนึ่ง ที่เด่นชัด หัวข้อย่อยที่เป็นโครงสร้าง และลิงก์ภายในเพื่อช่วยให้คุณค้นหาบริบทและข่าวต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นถ้าคุณเพิ่งเข้ามา ใหม่ลองเริ่มจากสรุปข่าวเช้าในหมวดข่าวล่าสุด https colon slash slash Thunhoon com slash category slash new แล้วบุ๊กมาร์กหน้าแยกวิเคราะห์สำหรับอ่านตอนเย็นหากต้องการรู้จักแนวทาง การบรรณาธิการของเราลองเยี่ยมชมหน้าเกี่ยวกับเรา https colon slash slash Thunhoon com slash about สำหรับข้อสอบถามเรื่องความร่วมมือหรือสื่อมวลชนให้ดูหน้าติดต่อเรา https colon slash slash Thunhoon com slash contact เนื้อหาบนเว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับการศึกษาทั่วไป และให้ข้อมูลทั่วไป เท่านั้นการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และตัดสินใจด้วยความระมัดระวังของตนเอง หากต้องการติดตามข่าวหุ้นกองทุนประกัน และการลงทุนอย่างต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรก และเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบน ข่าวล่าสุด https colon slash slash Thunhoon com slash category slash new Thunhoon โฟกัส https colon slash slash Thunhoon com category e ศูนย์ b แปด เก้าเจ็ด e ศูนย์ b แปด b หนึ่ง e ศูนย์ b แปด เก้าเก้า e ศูนย์ b แปด ab e ศูนย์ b แปด b แปด e ศูนย์ b เก้า แปดเก้า e ศูนย์ b แปด เก้าเก้า โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https colon slash slash Thunhoon com slash category slash special news กองทุนประกัน https colon slash slash Thunhoon com slash category slash fund ขีด insurance คริปโต https colon slash slash Thunhoon com slash category slash crypto เกี่ยวกับเรา https colon slash slash Thunhoon com slash about ติดต่อเรา https colon slash slash Thunhoon com slash contact ข่าวล่าสุด https colon slash slash Thunhoon com slash category slash new Thunhoon โฟกัส เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com category E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด E ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เอ บี E ศูนย์ บี แปด บี แปด E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com slash category slash stationers กองทุนประกัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com slash category slash fund ขีด insurance คริปโต เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com slash category slash crypto หุ้นต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com category E ศูนย์ บี แปด เอ บี E ศูนย์ บี แปด บี แปด E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบห้า E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบแปด E ศูนย์ บี แปด บี สอง E ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด E ศูนย์ บี แปด เก้า บี E ศูนย์ บี แปด เอ สาม E ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด E ศูนย์ บี แปด เอ แปด หนังสือพิมพ์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com category E ศูนย์ บี แปด เอ บี E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง E ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด E ศูนย์ บี แปด เอ เอ E ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด E ศูนย์ บี แปด แปด E ศูนย์ บี แปด เก้า E E ศูนย์ บี แปด บี สี่ E ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง E ศูนย์ บี แปด เก้า E E ศูนย์ บี เก้า แปด สี่ ประกาศบจ เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com category E ศูนย์ บี แปด เก้า บี E ศูนย์ บี แปด เอ สาม E ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ E ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด E ศูนย์ บี แปด บี สอง E ศูนย์ บี แปด เอ แปด E ศูนย์ บี แปด เก้า เอ E ศูนย์ บี แปด แปดสิบแปด วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com slash category slash youtube Infographic เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com slash category slash infographics แท็กหุ้นปันผล เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com tax E ศูนย์ บี แปด เอ บี E ศูนย์ บี แปด บี แปด E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เก้า บี E ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า E ศูนย์ บี แปด เก้า C E ศูนย์ บี แปด เอ ห้า แท็กกลยุทธ์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com slash tax slash port ขีด strategy แท็กเศรษฐกิจโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash Thunhoon com tax E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ E ศูนย์ บี แปด เอ แปด E ศูนย์ บี แปด เอ สาม E ศูนย์ บี แปด เอ เก้า E ศูนย์ บี แปด เก้าสิบ E ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด E ศูนย์ บี แปด บี สี่ E ศูนย์ บี แปด แปดสิบแปด E ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสอง E ศูนย์ บี แปด เอ ห้า ห้า อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด ค้นหา หุ้น https colon slash slash Thunhoon com search e ศูนย์ บี แปด ab e ศูนย์ บี แปด บี แปด e ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า e ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า เกี่ยวกับเรา https colon slash slash Thunhoon com slash about ติดต่อเรา https colon slash slash Thunhoon com slash contact สมัครสมาชิก https colon slash slash Thunhoon com slash register เข้าสู่ระบบ https colon slash slash Thunhoon com slash login นโยบายความเป็นส่วนตัว https colon slash slash Thunhoon com slash privacy ข้อกำหนดการใช้งาน https colon slash slash Thunhoon com slash terms เซ็ต ตลาดหลักทรัพย์ https colon slash slash www.